เรียบร้อย โอดูเธอมาค่ะอย่าหวานนะหลูนะคะ
อย่าลืมกันมาค่ะอย่าหวานนะหลูนะคะ
กินเนอร์ กินแบบ ง่ายๆเลยนะคะวันนี้ง่ายมากนี่นะคะ
กินเนอะ
ผัดกระหล่ำใส่เอ่อ
กินแบบ ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ง่ายมากนี่นะคะ
เนื้อหมู
ผัดกะหล่ำใส่เอ่อ
หมูแดงนะคะแล้วก็ใส่มะเขือยาวไปด้วยนิดนึงนะคะ
เนื้อหมู
มาค่ะมากินข้าวกันต้องขออภัยทุกคนเลยนะคะวันนี้เพราะว่าวันนี้มาช้านิดนึงนะคะ
แดงนะคะแล้วก็ใส่มะเขือยาวไป มาค่ะมากินข้าวกันต้องขออภัยทุกคนเลยนะคะวันนี้ เพราะว่าวันนี้มา
โอเคค่ะมาค่ะกินข้าวกันตอนนี้นะ แสนธรรมดานะคะเมนูแสนจะธรรมดามาค่ะกินข้าวกัน ใครยังไม่ทันได้กินข้าวมากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้พอดีว่ามีเรื่องนิดนึงนะ งาน จะมีปัญหาหน่อยนึง คลุกข้าวก่อนเด้อคลุกข้าวก่อนเด้อ ประเดิมคำแรกก่อนนะคะทุกคนมันจะร้อนไหมล่ะ นี่นะคะมาค่ะกินข้าวกัน อืม สุดยอดสุดยอด เสียงเครื่องอลังการอีกแล้วนะคะตอนนี้ก็ Hi นะคะ แต่ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไร You are life is so beautiful ขอบคุณนะคะ สวัสดีทั้งสี่ท่านเลยนะคะ อืม อันนี้ก็อร่อย อันนี้คือมีอะไรเหลืออยู่ในตู้เย็นก็คือจับมาใส่นะคะ นี่คือที่เหลืออยู่ในตู้เย็นมีมะเขือกับหมูแดงแล้วก็กะหล่ำกะหล่ำเหลืออยู่นิดนึงตอนแรกว่าจะผัดใส่แค่กะหล่ำ What is your name? My name is Army นะคะ ไปแล้ว อร่อยอ่ะ กินอย่างเงี้ย มันโทรไปหาทำบ้าน อืม สวัสดีครับ คุณกิตธนานะคะ คัมภีรานเหรอ คัมภีรานนท์ Yes sir. ผมไม่เปลี่ยนขนาดจานนิดนึงนะคะ อืม พี่หนุ่มราศีสวัสดีน้องจิราภาสวัสดีค่ะ Thank you so much. วันนี้พี่มาทัน ใช่ วันนี้พี่มาทันนะคะ มาก่อนคนแรกด้วยวันนี้คนยังไม่ทันมาเลย วันนี้กินแบบง่ายๆค่ะ แม่จริงๆอ่ะวันนี้โทรไปหาทางบ้าน แม่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ถามแม่ว่าแม่กินกับอะไรแม่บอกกินลาบ แล้วก็เพราะว่าข้ามหมูพอดีใช่ไหมกินลาบแล้วก็ อะไรยังไม่รู้หลายอย่าง พริก น้ำพริกผัดต้มพริกผัดต้มอะไรเงี้ยนะวะเอาลาบมาให้น้องกินด้วยเนี่ย I from Thailand ลาบลาบลูก ลาบลูกคืออะไรอ่ะ เป็นลาบแบบของอาข่า อ๋ออาหารภาคเหนือ น่าจะใช่นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นแบบลาบแบบของอาข่าไปเลย โอเค thank you bye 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 ขอให้เปลี่ยนขนาดจานนะคะ ใช้เครื่องใหม่เหรอ ไม่ได้ใช้เครื่องใหม่ค่ะ มาลองดู ทำไมภาพมัว อ๋อ น่าจะเพราะว่า มันแชร์เน็ตกันนะคะ จริงภาพมัวจริง เดี๋ยว ขอจะปิดเน็ตก่อน สักครู่นะคะ ขอตัวปิดเน็ตแป๊บนึงนะ โอเค เรียบร้อย ไม่รู้กลับมาชัดหรือยังนะ บ๊ายบายนะคะ ใช้เน็ตเกินนะคะ ภาพมัวนะคะ ตอนนี้ไม่รู้กลับมาชัดหรือยังเนาะ I miss you. ไม่รู้ตอนนี้พี่หนุ่มพี่หนุ่มตอนนี้ภาพกลับมาชัดหรือยังคะ I miss you. I miss you. Thank you. I miss you. ชัดแล้วโอเคนะคะ เมื่อกี้แสดงว่า น้องลองเอาแค่นี้ลงมาดูว่า พอน้องมาแชร์ใส่ตรงนี้แล้วว่ามันจะได้ไหมแสดงว่าเน็ต น้องใช้เน็ตเกินมันก็เลยทำให้ภาพมันไม่ชัดนะคะ มันก็เกิดการขัดข้องนิดนึง ก็ว่าวันนี้ทำไมไม่มีคนเข้ามาดู ภาพไม่ชัด มันไม่ร้อนนะร้อนมาก ตอนนี้ไม่สามารถซื้อ ซื้อเน็ตแยกได้ ถ้าว่าถ้าซื้อเน็ตแยกอ่ะ อันนี้มันจะเยอะขึ้น
ความเดิมมันก็
เน็ตมันก็หมดไปแล้วอ่ะ ความเร็วเน็ตมัน
ช้าอยู่แล้วยิ่งมันดึงกันมันยิ่งไม่ได้
มันยิ่งดึงกันมันยิ่งบูมัวเลย แต่ว่าถ้าอยากให้ชัดอ่ะ ต้องซื้ออีกซิมนึงมาใช้ แต่เพราะว่าเราซื้ออีกซิมนึงมาใช้อ่ะ มันจะกลายเป็นว่า เสียค่าใช้จ่ายไปเพิ่มไปอีกอีกเท่าตัว เพราะราคาเน็ตที่ที่น้องใช้ต่อเดือนน้องใช้ห้าเก้าเก้า เดี๋ยวแวบกลับไปกินอาหารที่บ้านกันนะตอนนี้ เต็มคำอิ่มอ่ะ เอฟ ซี เอ็นกับโจ๊กนะคะสาวอาร์มี่สวัสดีค่ะ วันนี้ลมบนไม่มาเลย ลมบนมาหลอกให้ดีใจอยู่สามวันนะคะ เอฟ ซี เอ็น กับโจ๊กนะคะกินข้าวหรือยัง ใกล้หลักชัยหรือยัง อีกยาวไกลค่ะ เมื่อวานได้หนึ่งร้อยหกสิบสองชั่วโมง เมื่อวานได้เยอะสุด หมดแล้วนะคะ จานนี้ไม่ได้เอามาใช้นาน เอามาใช้บ้าง อ่า ถ้าเป็นของสี่พันชั่วโมงอ่ะจะเหลือพันกว่า ถ้าเป็นของสามพันอ่ะเหลืออยู่ประมาณ สี่ห้าร้อย แต่ว่าตรงตรงช็อตอ่ะยังไม่ถึง อีกนานเลย แล้ววัดเอาสี่พันอ่ะ เพราะตอนนี้ตอนนี้เพิ่งได้แค่สองพันกว่า แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะทันไหม เมื่อวานเท่าแก่มา เมื่อวานเท่าแก่มาก็เลยรีบลงเมื่อวานนึกว่าเป็นผู้จัดการมาไง มันเป็นไอเฉียงเองหรือว่าเป็นของแบบว่าเท่าแก่มาเองนี่พอเปิดได้แต่พอเป็นผู้จัดการมาก็หน้าผู้จัดการดุอ่ะก็เลยไม่กล้าเปิด ก็เลยลงไวนิดนึงเมื่อวาน อิ่มมาก ตอนแรกก็ว่าจะอยู่ต่อไปแหละแต่ว่าปุ๊บเห็นแวบๆอะไรใครมาออฟฟิศนะว่าแล้วงานเมื่อวานอ่ะคนที่สั่งให้น้องออกเช้าก็เป็นไอ้แว่นไงผู้จัดการก็เลยนึกว่าผู้จัดการจะมา ทีนี้ไม่ต้องรีบลง นะ ตั้งกล้องไปนานๆเลย ปิดเสียง ตั้งจนแบตหมดเลยนะ อ่าโอเคปิดเสียงนะคะมันจะมีปิดเสียงอยู่ปุ่มปุ่มนี้กับกล้องแล้วก็เพิ่มสีแล้วก็อันนี้ โอเค อันนี้คืออะไร ลองดิซิลองลองลอง อ๋อ กดตอนนี้ก็มันสามารถบันทึกเป็นไฮไลท์ได้เหรอ อืม ถึงจะเริ่มไฮไลท์ได้อ๋อโอเค แล้วถ้ากด กด โอเคอันนี้คือเปิด
จอบอยู่จอบอยู่
จอบเบิงนั่งพอจอบเบิงได้
จอบมัน จอบมันอยู่
โอเคโอ้พุงออกไหม โอเคงั้นตอนนี้ขอ ใช่ กด ไฮ แล้วไป หลังบ้าน ไปหลังบ้าน กดเป็นคลิปปกติได้ กดปุ๊บมันจะย้อนหลังให้ห้านาทีย้อนหลังไป ย้อนหลังไปอีกห้านาที กดปุ๊บ แล้วออกถ้าเรากดตรงที่ไฮไลท์ปุ๊บแล้วก็ออกจากตรง stream สดได้เลย เพื่อที่มันจะบันกลายเป็นบันทึกเป็น อันนี้เหรอ บันทึกเป็นวิดีโอปกติให้เราอย่างนี้เหรอ เมื่อกี้น้องกดไปแล้วนะ แต่ไม่รู้แล้วน้อง คือน้องยังไม่รู้ว่ามันต้องกดตรงไหนใช่ไหมเพราะน้องกดไปปุ๊บอะแล้วน้องไปกดซ้ำอีกรอบนึง มันก็ขึ้นอะไรไม่รู้ เพราะว่าอย่างนั้นมันต้องความยาวมันต้องหนึ่งนาที มันจะกลายเป็นว่าไฮไลท์โอเค ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อนะ ต้องคอยดูก่อน พาลงแล้วเราหลังบ้านเปิดไฮไลท์เป็นสาธารณะ อ๋อ เพราะว่าไฮไฮไลท์ไฮไลท์ไอ้ตรงนั้นน่ะ มันตอนนี้คือมันแบบว่าไฮไลท์แบบส่วนตัวอยู่ มันจะเป็นคลิปยาว โอเค เดี๋ยวจะลองทำดูเพราะว่าวันนี้เพิ่งลองทำครั้งแรกเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยจะลงแล้วเนี่ยจะไปล้างจานแล้วเดี๋ยวจะลองไปดูว่าจะได้ไหม เพราะวันนี้ยังไม่มีลมบนนะคะ วันนี้ก็เลยลงไวนิดนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่เพราะว่าวันนี้น่าจะภาพไม่ชัดด้วยคนก็เลยไม่ได้เข้ามาภาพมัวเนาะ ก็เลยว่า ลองเอามาลองดู แต่ว่าความความแรงของเน็ตมันไม่พอนะคะ ถ้าย้อนถ้าย้อนหลังให้ห้านาทีก็โอเคอยู่ เราจะลองดูลองดูว่า เพราะว่ากำลังพยายามดูนะว่าเขาตัดคลิปไฮไลท์มาลงจาก stream สดมาลงแบบเป็นคลิปยาวทำยังไง แล้วมันต้องไปดูในตรง stream สดเลยอะไรเงี้ย ก็เลยว่า โอเค พอรู้แล้วตอนนี้พอจะเข้าใจมันนิดนึงนะคะ นอนบอกให้ลงคลิปสั้นวันละแปด <laughs> บอกว่าให้ลงคลิปสั้นวันละแปดคลิป ทุกวันนี้คลิปเดียวยังไม่ยังไม่แทบจะไม่ค่อยได้ลงเลยนะคะ ห่างห่างกันคลิปละสองชั่วโมง อ่า แต่เอาจริงๆ ทุกวันนี้แทบจะลงแค่วันละ อันวันละอัน วันละช็อตวันละช็อต วันละแปดคลิปนี่คือหาหามาจากไหนมาลงวันละแปดคลิป ห่างกันว่าห่างกันคลิปละสองชั่วโมงอีก เหมือนเหมือนแบบพี่คนมีพี่คนนึงมาถามน้องว่าการ stream สดอ่ะพี่เขายังไม่เป็นเลย หาหาแบบยังงงๆอยู่อะไรเงี้ยน้องก็บอก ตัวน้องเองน้องยังงงๆอยู่เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องก็แบบแค่ตั้งกล้องไลฟ์ได้อะไรไม่รู้ว่ามันทำอะไรบ้างยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปดูตัวอย่างช็อตของลูกหนอนนะ โอเคค่ะแล้วจะเข้าไปดูของลูกหนอนนะคะว่าแกทำช็อตยังไง ตอนตอนนั้นน้องสะสมได้คือประมาณแสนหนึ่งตอนนี้ลดเหลือแค่เจ็ดหมื่นละชั่วโมงนะ มันมันเคยยาวถึงเป็นแสนแต่ว่าตอนนี้ลดลดลงมาลดลงมาเหลือแค่เจ็ดหมื่น ได้แสนห้าแล้ว ก็ลดลงมาเหลือเจ็ดหมื่นก็เลยโอ้โหมายามาแบบยาวมากตอนที่ทำเป็นแบบภาษาอาข่าววลคำเงี้ยตอนที่เป็นภาษาอาข่าววลคำแต่พอทำไปมาแบบหลายๆอันปุ๊บใช่ไหม มันไม่คิดไม่ออกว่า คือด้วยความที่ว่าถ้าให้พูดอะมันก็พูดได้แหละแต่พอให้เราแบบมาใช้คำเขียนแบบเงี้ย แล้วคือพอเราต้องมาเขียนเป็นภาษาไทยใช่ไหม ใส่แบบลูกหนอนเลย <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะ แล้วมันแบบ เอ๊ะคำมันจะไปซ้ำกับอันเก่าไหมหรือว่ามันเขียนอย่างนี้จะอ่านเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่า เอ๊ะจะยังไง โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะวันนี้โอ๊ยทำไมเหมือนมีคราบแป้งอยู่ตรงคอเนี่ยไม่ได้ทาแป้งด้วยซ้ำ บ๊ายบายนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี เอ็น กับโจ๊กที่แนะนำนะคะเดี๋ยวจะลองไปดูว่าไอ้ที่กดไฮไลท์ไปเมื่อกี้มันจะได้ไหม อย่าใช้ซ้ำจะดีกว่า โอ้ อย่าใช้ซ้ำจะดีกว่าโอเคนะคะ อย่าใช้ซ้ำจะดีกว่า โอเคค่ะขอบคุณนะ เคเคพักพักโอเคนะคะพรุ่งนี้เริ่มใหม่เมื่อวานรีบลงกันมา อะไรนะ ไอหายไปหมดเลย รีบลงไวเมื่อวานหายไปหมดเลยบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ ฝันดีค่ะทุกคน